สวัสดีครับ สวัสดีปีใหม่ สองพันห้าร้อยหกสิบหก นะครับ ในโอกาสปีใหม่นี้ขอให้บุคลากรทุกท่านประสบแต่ความสุขความเจริญนะครับ ผมผู้ช่วยศาสตราจารย์วรวิทย์ กุลตังวัฒนา คณบดีคณะศิลปศาสตร์และวิทยาการจัดการ ขอแจ้งแนวทางในการบริหารคณะตลอดวาระ สี่ ปีดังนี้นะครับ จะเน้นบริหารแบบมีส่วนร่วม โปร่งใส ตรวจสอบได้ และเน้นหลักการบริหารแบบธรรมาภิบาล ในส่วนของบุคลากรสายวิชาการนั้น จะเน้นส่งเสริมให้เข้าสู่ตำแหน่งวิชาการ และเน้นส่งเสริมให้ศึกษาต่อในระดับดุษฎีบัณฑิต ในส่วนของบุคลากรสายสนับสนุนนั้น จะเน้นให้เข้าสู่ตำแหน่งชำนาญการพิเศษ และเน้นให้ฝึกอบรมเพื่อเพิ่มประสิทธิภาพในการบริหาร และจัดการให้บริการแก่นิสิตและบุคลากร ในส่วนของนิสิตนั้นจะเน้นพัฒนาคุณภาพของนิสิต ไม่ว่าจะเป็นด้านภาษา ด้านการใช้เทคโนโลยี ตลอดจนจัดหาอุปกรณ์ และเครื่องคอมพิวเตอร์ให้เพียงพอแก่นิสิต สุดท้ายนี้ผมหวังว่าบุคลากรทุกท่านจะร่วมก้าวเดินไปด้วยกันเพื่อพัฒนาคณะศิลปศาสตร์และวิทยาการจัดการ ขอบคุณครับ